สวัสดีครับ
มาจากว่าไก่กันอยู่
บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้รถไทยมาขายของ พี่เพิ่นเลยจัดไว้ให้เดี๋ยวผมจะถ่าย รูปคนครับ คนครับคนใหม่มันมา <laughs> นี่แหละครับ ของรถไทย
อันนี้สองห้านี่ได้เนี่ย
คู่ห้า
มีทุกอย่างครับ เนเซล นี่ครับมีของทุกอย่างผงชูรส อันนี้ปลาร้าเป็นขวดก็มีเนาะ อันนี้ไม่เรียกว่าอย่างไรไอพี่
จ้าเขาจะเพี้ยนอ่ะ
โตเข้าตะเพียนเนาะ
แล้วผมเขาจะ
<laughs> มีหอดน้ำมันมวยนะครับนี่น้ำมันมวย น้ำมันมวยเครื่องเทศครับนี่ มีทุกอย่างเลยครับ อันนี้อย่างก็นี่ ย่านางผงสำเร็จรูป นะครับขนุน
โอ้ยยานางผงนี้
กระป๋อง ขนุนกระป๋องก็มีครับเดี๋ยวมาขนุนกระป๋องกัน บักมี่ พอข้าเพิ่นไอ้กล้องครับผมว่าจะถ่ายรูปเพิ่นอยู่ <laughs> นี่ครับมีฮอตสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็มีนะครับ พอข้านี่มีฮอตไม่จิ้มฟันบ่ ไม่จิ้มฟันยันเรือรบ
ตำรวจที่จับทหารที่จับ
<laughs> นี่ครับผมว่าน้องไม่ปิ๊บ หมูนี่เอากี่ปิ๊บ
เขาจะถามบอกว่า
สามปิ๊บ
หมูว่าไหมครับสี่โล
โลกี่บาท
หมูมันคือหมูปกติ
สองหมื่นสี่ครับโลละหกพัน
หมูมันคือหมูปกติอยู่บ่
มันคือเหนียว
พี่ซื้อว่า
เหนียวเหรอ
อ๋อมันเหนียวครึ่งไม่ยังงัวเดี๋ยวไหม เหนียวข้างเหนียวเนี่ย
เขาบอกเป็นเนื้อหมูนะ ผมไม่รู้นะ เหนียวเลยครับ
ราคาขาไก่เด้
อันนี้อันนี้อันละห้าครับ สามน่องน่องใหญ่ๆอยู่
อ๋อสามหน่องกันละฮะ
ครับ ปีกไก่หมื่นห้า
อันนี้ตีนหมูนี่ขาหมูบ่
อันนี้ขาหมูครับ
โอ้มีหอดขาหมู
เอาไหม
นี่ได้หนังหมูเนาะ
หนังครับ
หมูแก่นิด
ไก่เหนียวสามตัว
ไก่เหนียวหมด มีแต่ไก่อ่อนค้รับ
โอ
อันนี้สามสามอันห้ามันบอก
มีแต่ไก่อ่อนละ
ใช่ครับ
พอกะกุ้งนี่กองเท่าไหร่ก็
กุ้งให้พิเศษสามห้า <laughs> ลดไปห้าพันครับ
นี่กุ้งนี่กองหนึ่ง
เนี่ยไก่มีแต่ไก่อ่อนมาครับ
เนื้อลาบชุดหนึ่ง
เนื้อลาบ ลาบตัดข้างบน
เนื้อลาบชุดหนึ่ง
ครับ แป๊บนึงนะ
นี่ผมขึ้นมาทายซื้อเอาผมลงละ
หาอะไรอีกไหมครับ เครื่องปรุง
แล้วก็ ปลาดุกห้าแพ็ค โอ้ปลาดุกมาตัวใหญ่แท้
โอ้ยใหญ่นะครับ
ปลาดุกตัวเล็กบ่มีบ่
เอาไหม ตัวเล็กหมดครับ มีแต่ไซส์นี้มาหมดเลย อันละแปดพัน
โอ้โหปลาดุกตัวใหญ่แท้
ครับ
เออนี่ปลาดุกนี่
โอ้ยคือตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ครับ มีแต่ไซส์ใหญ่มา
โอ้ยได้แล้ว อันนี้เด้
คู่ห้า
โอ้นี่หลับปลาลนทยอยลอยเนาะ เนาะพอข้าแล้ว พอพี่นะ
เอาไหม
แพ็คละแปดพันเดี๋ยวกันนะ
ครับ
โอ้ลาบปลาหล่นแพ็คละแปดพันสามแพ็คเท่าไหร่นี่ฮะ
สามแพ็คยี่สิบสี่แปดสามยี่สิบสี่สองหมื่นสี่
สองพันสี่
ครับ
เราจะให้งานถึงไหมเนาะ
เออเอานี่ปลาดุกนี่
เราจะไอ้เหรอ
เอารถตัวใหญ่ขึ้นเหรอ
นี่กับคู่ห้าเด็
อันนี้ชุดรวมมิตรทะเลครับ เอาไหมเจ็ดพัน
บนพี่เบิ้งนี่กันพี่ก็ต้องการปลาดุกนี่ไปลาบปลาหล่น
ปลาดุก
ปลาดุกสองแพ็คครับสองแพ็คก็ได้เอา
ครับ เอาแพ็คไหน
นี่กับคู่ห้าเหรอ
คู่ห้าครับ
เดี๋ยวคง
ฮะ
นี่เนาะรถเปิดกระทันสมัยอะเนาะ
ไอ้เออ
มาถ่าย
ไอ้ขึ้นไปเอาน้ำปลา
เอาอะไรครับ
น้ำปลา
น้ำปลาสอง ปลาร้าขวดหนึ่ง วุ้นเส้นห่อเล็กแพ็คหนึ่ง
เนื้อหมูนี่มันก็พอซื้ออยู่เนาะ
เพราะชื่ออยู่
เท่าไหร่ก็
สองสี่ครับ ปลาน้ำปลาสอง ที่ปลารส
จ้า สลด
อะไรครับ
น้ำจิ้มไก่
จิ้มไก่เท่าไหร่ครับ
เอาขวดหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ขาไก่มีแต่แบบนี้บ่เป็นเป็นแพ็คสามแพ็คหมื่นมีแล้วบ่
ใช่ครับ ซ้ำเขาไม่ได้ทำเขาทำเป็นอย่างนี้มาครับไซส์ใหญ่เลย
อ๋อทำอย่างนี้เลย อ๋อใส่ใหญ่
มันเป็นมันเป็นน่องใหญ่มาครับ
เอาแบบนี้บ่
เอาเอาเอา
ปีกไก่เอาไหม ปีกไก่หมื่นห้าครับ
เดี๋ยวก่อนนะพี่ขอดูก่อน
นี่อย่างไร
คอหมูคอหมูก็มีนะ
นี่อย่าง
หนังครับหนัง
นี่หนัง
นี่คอหมู
ไส้หมูนี่บ่
ไส้มีครับ นี่ ไส้อ่อน
เออเออนี่ละพี่จะเฮ็ด
ครับ
นี่จะซื้อไปทำไส้
เอาไปคู่เลยไหม
ไส้กรอก คู่กับอะไรอะ
อืมนี่ใช่กอก
เดี๋ยวพี่เอาคู่อื่นเนาะ
เอาคู่อย่างอื่นได้ครับ
อันนี้ทับ
อันนี้เท่าไหร่
อันละแปด
อันละแปด
คู่คู่หมื่นห้าครับคู่กับ
คือกับไอ้อย่างอ่ะ
คู่คู่คู่ไหนดีเนี่ย
คู่กับปลาดุกผมได้ติ
ปลาดุกคู่ไม่ได้ คู่กับอะไรเนี่ย
<laughs> ต้องต่อรองต้องต่อรอง
คู่อ๋อคู่ อันนี้มันหมูก้อนน่ะคู่หมูก้อนได้จริงๆแล้ว
เนาะ ราคาไก่นี่มัน
คู่อย่างเหรอ
อันนี้แพ็คละห้าพันมาจัน
อ่าครับอ๋อคู่นี้ได้ครับนี่
เอามา
อ๋อคู่นี้อ่ะ
มาคู่นี้ก็คู่นี้ให้มันเร็วเอา
อ่า คู่ได้
หมูบด
หมูบด
จ้ะ
หมูบด
อยู่ไหนล่ะ
แป๊บนึงนะ
หาเลย ไม่ช้าไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมดูให้
ไอ้นี้ล่ะ
สามพันหมื่นครับ
อืม
หูหมูเอาไหม
หูหูเอา
เอาหยิบเลยครับ
สามหมื่นบ่
ใช่ครับ
เอาหมูเอาเป็นคู่เอาเป็นเอาเป็นสามพันหมื่นสามพันหมื่นน่ะ
กลืนผสมไปก็ได้ครับกลืนก็ได้นะ หูกลืนหาง หางก็ได้
เอาหางไงอย่าง
เอาไหม
อ้วนเนาะ
หางเออหางเราไปต้มนี่
ครับ ได้อยู่
อืม
หน้าไก่กันยังไม่กิน
หมูบดนี่ครับหมูบดอยู่นี่
หมูบดหก เอาหกแพ็ค
เอาหก
ไม่ใช่กรอบเจ๊
อืมทำไส้กรอก พักนี่เอาเลยหมดเลยบ่
ก็ผักมันมีทั้งนั้น
นี่ใบตะใบตะเภาดิ
เอาไอ้เอาบอก
เอา
ถ้าเอามาก็เอามาว่าหันว่าหันได้เอาใบกะเพราอ่ะ
ใบตะเภาครับ
ไอ้เจียวผักกะเพราเผ็ดป่ะ
ใบตะเภาได้สามอัน
ฮะ
ใช่ครับสามห้า
เหมือนเดิมนะ
สามห้า
มีอย่างอีกไอ้
ผักชี
ลาบหนึ่งชุดนะ
หอมป้อมอ่ะเอาแล้ว
เออหอมปะ สิมาอีกอัน
เอาหกอัน
เออถูกต้อง
ไปใส่บาทดีกว่า
นี่ครับนี่ สามพันหมื่นครับ
มะละกอแล้วติ
บ่
มะละกอลูกเท่าไหร่
มะละกอไหนครับ เจ็ดพัน ไอไอลูกกลมๆหนาๆนั่นแปดพันครับ
เนี่ยครับลูกละแปดพัน
อ่าอ่า อันนี้ของของฟิลิปปินส์ครับ เนื้อมันแน่นครับ คุณป้าเราตับไหมครับ
ไอ้ชื่อละเอาจับบ่ใช่
เอา
เอานะ
มันนั่นแล้วว่าอยาก
เลือดมีบ่
เลือดไม่มี
อืมเอาชุดหลับทั้งตับทั้งอย่างละ ที่แรกว่าจะไปกินตับก็เอาเอาเอา
เอานะ
นานๆได้กินครั้งหนึ่ง มาพี่นะคนผู้เขียวนะ
โอ้ไอ้ไหลบ่กล้าเข้ากล้อง มีอย่างอีกข้างบนอีกด้วย
เขาเขาเข้าไปดูใน YouTube จิมเด้เข้าไปกด subscribe จิมเด้ เด้อ
ผู้เขียวจอใจอย่าพูด
แล้วไก่เปื่อยเด้ ถ้าไก่เปื่อยคู่เท่าไหร่
หมื่นครับถุงละหมื่น
คู่ละหมื่น นี่ครับคู่ละหมื่นคู่ละสามร้อย
เอาไก่เปื่อยไอ้เอาแบบเป็นปีกแล้วเอาน่อง
เนาะ เอาน่องแล้ว กุ้งก็เอาแล้ว
ยาสีฟันดอกบัวคู่นะกล้องเท่าไหร่จ๊ะ
หมื่นครับ
เอาไหม
ก็นี่เลยป่าซาบะเอาแล้วสิ
พี่น้องบนละพี่แล้ว
ปลาหมึกก็มีนะ
เอาแล้ว
เอาแล้วสิ
ฮะเอาแล้วเอาสามอันแล้ว
เอาแล้วสิ ปลาดุก
ทำไมโซไม่เอาแล้วสิ
ยัง ปลาดุกนี่แพ็คละแปดพันก็เข้าได้อยู่เนาะ
เขาถ่ายยังเหมือนจู่ใหญ่นี่
ก็กินคราบนึงก็อันนึงก็แล้วแล้วตัว
ร้านนี้เสียเลยนะอันนี้ไอ้เคยซื้อไปสิ
ยัง
ลองเปลี่ยนบ่เอาคนนั้นมาเปลี่ยนบ่
บ่นะคนนั่นแหละแสบเอออันนี้มันอันนี้มันได้หลายเลย
ไอ้มักสิ นั่นเป็น ก็เป็นได้ชุดรถหลายพ่มแล้วนั่นน่ะ
เอาอันนี้
อืม เอานั่นสิ
อืม
ไม่ส่งมาช่องขาวนี่เนาะช่องนี่เนาะค่อยขาวดี ที่เป็น นี่เลย
เป็นตับไก่เอาเลยเหรอ
บัว
เอาเออ
ไม่ใช่ยังอ่ะ
ไปทอดนี่เหรอ
ไก่
ครับ
ไอ้เอาเลยไอ้อยากกินก็เอามาปนกันกับไก่ก็ได้
เอาอะไรครับ
อันนี้ก็สามอันนะ
สามอันใช่ครับรวมได้รวมได้รวมหอยก็ได้นะ
เอาคืนอีก
เอาเลย
เสือร้องไห้เอาไหมครับ
เอาหานพูดล่ะเสียอยู่ส่วนส่ง
มันย่างยาก
เอาไปย่าง ต่อยากเหรอ
มันมันยาก
โทรศัพท์พี่วุฒิมาเงี้ยวหลังโรงงานโทรศัพท์เสียอยู่
กระดูกอ่อนเอาไหมครับกระดูกอ่อนเอ็นวัว
เออกระดูกหมูกระดูกอ่อนเอาเลยสิ
เอาไหมกระดูกอ่อน
โอ้โอ้
เอ็นวัวไหมครับ
เพิ่มเพิ่มไหมบ่ยัง
เอ็นงัวเปอร์เซ็นต์
เอ็นงัว
รวมได้นะ
เดี๋ยววันเดี๋ยววันให้โทรหาที่
เอ็นวัวก็เหมือนเนื้อเศษไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนเป็นเป็นเนื้อเนื้อเนื้อเปื่อยครับเอาไปตุ๋นน่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
เนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยพูดอย่างนั้นนะครับเนื้อสดเนื้อเปื่อยอย่างนั้นนะ
เท่าไหร่
เอาไปตุ๋นมันนานๆนะครับ
สามแพ็คหมื่นเนอะเหรอ
ใช่ครับ
เอามาเอามาสามแพ็คเอา
ลองงวดแรกก็ได้มั้ย พี่พอเนี่ยเอาเคลียร์อยู่
นี่แหละครับพ่อค้าสุดรอป่ะครับนี่
อ่า
นี่ครับพ่อค้า
อ่าอันนี้ไม่เอานะกระดูกอ่อนแล้วไหมครับ
เก็บดูออน
กระดูกอ่อน
เอา
เอาเอาสามแพ็คก็ได้
สามแพ็ค
สาม
ดูเดี๋ยวไปแจกเต้อยู่
มีอะไรอีกไหมเอาอะไรอีกไหม
นี่อีกว่า
โอ้ลูกชิด
ลูกชิด กี่กระป๋องผสมไหมครับ
เอาเรานี้เออลิ้นจีลูกชิดที่
เงาะ
อันนั้นอันอย่างก็วุ้นมะพร้าวน่ะมีบ่
สองกระป๋องเนาะ
วุ้นมะพร้าวไม่มี
นี่
ฉันบ่หรอ
มีเงาะ มีลูกลูกตาล
อันนี้ก็ได้
เอานี่ละ
อืม
เอา เอาลูกตาลอันนึง
ลูกตาล
เอออันนี้อันนึง
น้ำแดงเอาไหม
เออ
น้ำแดงไอ้มียูเอ็นบ่
น้ำแดงมีอยู่
อืม
มีอยู่นะนมข้นครับนมข้นกะทิ
นมข้นกะทิ
กะทิมีไหมครับกะทิ
กะทิพี่เหลือหลายอยู่ไอ้ดอกบัวคู่ได้ไหมพี่
ปกติมีอยู่
อ่าดอกบุคู่
เออ
ไอ้อย่างน่าเทียนดิ
เทียนครับ
โอ้มีหอดเทียน
ของเรามีอยู่เทียนนะ
ทูบก็มีนะทูบ
เทียนเราเดินทางมาจากประเทศไทยคุณ
ทูบก็มี เพราะอะไรหมู
เส้นก๋วยเตี๋ยวห้องกับมีอยู่เนาะ
ไข่ไก่
ไข่ไก่มีอยู่
ไข่ไก่มีอยู่ไข่ไก่อ่ะเออเอาปลากระป๋องให้พี่ก็ได้
ปลากระป๋อง เหล้าออกไหมครับ
เรามีอยู่ครับ
โอ้ยเราเราประกาศบ้านเฮียเราแล้วนะ ของกู
หมอส้มอะไรก็ยังเวลาเนาะ
โอ้นี่ผักกาดนี่นะ
มีอยู่แต่มันก็
อ่า
ผักกาดผักกาดนี่ก็สามอันห้าเหรอ
ได้ครับ
เอานะ พอแล้วเนาะ
ขนมเอา
เอาไหม
รถรถปีเอาไปยังครับ
ขนมเอาอยู่ สุรสพี่มีอยู่ อันนี้เจ๊
คู่ห้า
อันนี้
อืม
คู่ห้าครับ
แป๊บไปเอาไอ้ อะไรวะ
จ้า
ไม่ใช่ กล้วยกับน้ำหอมนั่นน่ะกล้วยกับอะไร
นู่นเหรอ
กินได้อยู่ อ๋อ
หมูหมูเนื้อหมูนี่
ใส่ถุงไว้เลย
อันนี้อย่าง
ให้
เออ
อันนี้สามคู่ห้าเหมือนกัน
เออ
ไอ้อย่างไอ้
เนื้อหมูเอา
ก็เอาไปเถอะ แต่เดี๋ยวเท่าไรก็
สองหมื่นสี่
มันก็คือเนื้องัวนี่ใช่คือเสียเดียวใช่กินได้อยู่ก็เอาไปเลยหรอ
สตรอเบอรี่
เนื้องัวต้องหันเนื้องัวอย่าง
เออมันคืออย่างเนื้อวัวนี่ดิ
เดี๋ยวจะกิน
เอาก็เอารถใช่เดียวมา
ได้กินไหมล่ะ
ไม่กินครับ
มาเอา เอา เรียบร้อย โอ้ได้จ่ายเงินเก่า
ว่าได้สองสอง
โอ้ยก็จำไว้หรอก ทำไมตะกี้รอไม่อย่างนั้นทำไมนี่เดี๋ยวนี้มารอหรอก
เอาเอาต้นต้น
เฮ้ย
นี่แหละครับข้างหลังคนผู้เขียวคือกัน พอข้าคนผู้เขียวคนบ้านเดียวกันเลยครับ
เล็ดบู
แต่นี่อันนี้คนจังหวัดอย่างเงาะ
กรุงเทพครับ
โอ้คนกรุงเทพนี่นี่นี่เด็กเด็กกรุง
โอ้จุงพอว่าไทย
เนาะ เด็กในกรุง คนผู้เขียวขี้อายครับ
แค่ในรอบมันจะโลกโอ้ยต้นมา
โอ้ ทางกว่า
<laughs> ปลาทูก็มี มีหอดไข่เค็มเลยเนาะ
เนี่ย ไข่เค็มแดง
เออ แม่นบอก
เดี๋ยวมันถูกแดงเอาไข่เค็มแดงไปต้ม
นี่แหละครับรถไทยเพิ่นมาขายของ เขตผมอยู่ครับก็เป็นแบบนี้แหละครับ คิดเงินก่อน
คนละคนคนวาน หนูอยู่พลังคือแพงแท้พี่ อันเราตั้งที่อยู่หันมือสิ ไปซื้อเสร็จเสร็จจะผู้ใดผู้คนเขียนมาในยูทูบ
ใช้แล้วก็มันจะ
นี่แหละครับ นี่พ่อค้าใบตองนี่มาจากประเทศไทยหรือเปล่าดิ โอ
ใช่ครับใช่ใช่
้ นี่นะครับใบตอง
โอเค
ใบตองมาส่งมาจากประเทศไทยนะครับ หัวปีก็มีนะครับ เนี่ย หัวปีตะไคร้ ก็มีทุกอย่างเลยนะครับ ต้นหอมผักชี อันนี้คนปัจจุบันอย่างก็ เยอรมัน มันว่าโอ้คือสบายกว่าอยู่เยอรมันมาสั่น อันนี้พักอย่างก็พักสะเดาดิ พักสะเดาพักชีลาวครับ ผักชีลาวก็มีป่าส้ม พริกแกง อันนี้ถ้าเป็นภาษาเหนือเรียกว่าข้าวแตนเนี่ยนะเนาะ ข้าวแตนก็มีครับ มีทุกอย่าง นี่ขี้เล็ก ไม่ดอกปลาข้าเนาะ ขี้เล็กครับ แหนมสิ
เออต้มต้ม
เอาแหนม
ต้มดูอ้านเต๋อ ดูหมู
อ๋อ มีเกือบทุกอย่างครับผม เดี๋ยวนะครับ ฝากช่วยกดติดตาม subscribe ให้บ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับ